ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับนี่ผมนะครับวันนี้ มี สมาชิก เอฟ ซี ของรายการนะครับมาจากที่ แถวจังหวัดชลบุรี
ชลบุรีครับ
นะครับบางสะเลนะครับ
บางสะเล
พี่
ผมชื่อนิพัฒน์สุดใจครับ
นะครับพี่นิพัฒน์สุดใจนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้นะครับพี่นิพัฒน์จริงๆก็มาเช่าชั่วโมงนะครับในการตรวจพระก็คือนำพระมาถึงยี่สิบองค์ครับวันนี้
กว่าครับ
กว่านะครับ
กว่าครับ
ขนมานะครับก็เช่าชั่วโมงนะครับแล้วก็เพิ่นว่าเรามี
ครับ
นะครับ เรียกว่าเป็นพระโลหะแล้วกันนะครับ
ครับเราครับ
นะครับต้องบอกว่าจริงๆมาตรฐานของเราที่ทำเนี่ยเราขยายไปพระเนื้อดินกับพระโลหะแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเดี๋ยวจะค่อยๆทำประกาศเพราะว่า ในแต่ละเรื่องนะครับจะต้องเก็บข้อมูล จนกระทั่งตั้งเป็น standard ขึ้นมานะครับแล้วก็ถึงจะใช้นะครับแล้วก็ในแต่ละ <coughs> ในแต่ละพระในแต่ละคีย์เนี่ยนะครับมีมีจุดที่ต้องหาเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับวันนี้ของพี่นิพัฒน์เนี่ยก็จะมีพระที่เป็น เนื้อเมฆสิทธิ์
เมฆสิทธิ์ครับ
นะครับทำไมสนใจสะสมพระเนื้อเมฆสิทธิ์ครับ
ชอบครับเพราะว่าเหมือนแบบ เคยศึกษาแล้วก็ติดตามที่วัดอนงนะครับก็มีความรู้สึกชอบ
ครับ
แล้วก็อยากสะสมครับ
ครับ
แล้วพอได้มาก็เอ๊ะจะแท้หรือไม่แท้ก็เลย คิดไม่ออกก็มาที่สแกนที่นี่แหละครับ
ครับ
ครับผมครับ
อันนี้ต้องบอกทุกท่านนะครับว่าเนื้อเมฆสิทธิ์เนี่ยจริงๆก็คือ หลักๆเนี่ยก็คือสีเนี่ยจะออกไปทาง จริงๆออกสีทองด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ออกไปทางสีปีกแมงทับ
อือฮึ
นะครับเป็นลักษณะการเล่นแร่แปรธาตุถ้าว่ากันตามตำราเนี่ยเขาว่าจะมีธาตุหลักๆอยู่สี่ธาตุซึ่งเนี่ยเราก็จะต้องหาธาตุเนี่ยเอาเป็นตามตำราก่อนนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยคนจะใช้ธาตุไหน แร่ไหนผสมกันอีกเรื่องนึงแต่ถ้าว่าโบราณมาเนี่ยมันต้องมีหนึ่งมีทองแดงนะครับมีเงิน
อือฮึ
นะครับมีสังกะสีแล้วก็มีปรอท
อือฮึ
อันนี้คือสี่ตัวหลักที่เราจะต้องหาเจอนะครับโดย
อือฮึ
ความเขียวเนี่ยก็น่าจะมาจากเขียวที่เป็นสนิมทองแดง
อือฮึ
นะครับทองแดงเนี่ยจะมีลักษณะสนิมเขียวอยู่แล้ว
สนิมเขียวอยู่แล้ว
นะครับส่วนความมันวาวที่จะทำให้เงินแล้วก็ไม่ทำให้หมองเนี่ย ก็ต้องมาจากเงินและสังกะสี
อือฮึ
นะครับ ส่วนกรรมวิธีเนี่ยมันก็ต้องเป็นการผสมการเล่นแร่แปรธาตุเนี่ยปกติไม่ได้มีเฉพาะแค่ กรรมวิธีปกติต้องมีการสวดด้วย
อือฮึ
นะครับมีการทำพิธีด้วยตรงเนี้ยทำให้พระเนื้อเมฆสิทธิ์เนี่ย มีลักษณะของเขาเรียกว่าพุทธคุณ
อือฮึ
นะครับที่ ไม่ธรรมดา
อือฮึ
คือเอาธาตุปกติมารวมกันให้เป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์ต้องใช้คำนี้นะครับ
อือฮึ อือฮึ
เพราะฉะนั้นในในทางคนสร้างพระเนี่ย เมฆสิทธิ์กับเมฆพัดเนี่ยถือว่าเป็นอีกธาตุหนึ่งเลย
อือฮึ
นะครับถือว่าเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์แล้ว
อือ
โดย เมฆสิทธิ์เองเนี่ยก็จะมีส่วนสำคัญหนึ่งคือมีประหลอด
อื
อันนี้ก็ต้องแจ้งว่าประหลอดในอดีตเนี่ยนะครับ ไม่ได้ว่าหาซื้อกันได้แบบนี้
ใช่ใช่
นะครับไม่ได้ว่าเดินไปศึกษาพันธุ์ <laughs> ขอซื้อประหลอดไม่มีนะครับ
อืม
พระเนี่ยจะต้องมีวิธีเรียกประหลอด
อืมอืม
นะครับส่วนใหญ่ก็จะใช้ ของเน่าเสีย
อืม
บางคนก็ใช้ไข่เน่าวิธีเรียกเนี่ยมีเรียกในป่าก็มี
อืม อืม
นะครับมีเรียกจากแม่น้ำก็มีเพราะฉะนั้นการจะได้ประหลอดมาเนี่ย
อืม
สัก จำนวนหนึ่งก้อนหนึ่งเนี่ยนะครับหรือสิบห้ากรัมเนี่ยเล็กๆเนี่ยประหลอดนี้มีความมีน้ำหนักนะครับ
อืม อืม อืม
สิบห้ากรัมเนี่ยเล็กนิดเดียวเอง
อืมอืมอืม
ยาก
อืม
นะครับไม่ง่าย แล้วก็เรียกมาแล้วเนี่ยประหลอดเนี่ยมีพิษ
อืม
ทุกคนก็ทราบนะไอประหลอดเนี่ยโอ้ คือทำลายเยอะครับในร่างกาย
อืม
นั้นพระที่เรียกมาเนี่ยต้องมีวิธีฆ่าพิษประหลอด
อืม
ไม่ว่าจะทำด้วยการหุงประหลอดอีกทีนึงนะครับบริกรรมคาถา
อืม
นะครับในการหุงก็จะใส่ยาต่างๆเข้าไปอีกอันเนี้ย อีกวิธีหนึ่ง
อืม
แล้วจนกว่าจะได้ประหลอดนั้นประหลอดเนี่ยก็ถือว่าเป็นน้องของเหล็กไหล
อืม
ก็จะต้องมีใส่มาด้วยเพราะเนี่ย จุดสำคัญเลยในเนื้อเมฆสิทธิ์เนี่ยเราต้องหาประหลอดให้เจอ
อืมอืมอืม
นะครับ ซึ่งมีอาจจะไม่มาก แต่ว่าต้องมี
อืม ต้องมี
นะครับอ่าอันนี้
ยังไงก็ต้องมี
พี่ พี่พี่นิพัฒน์เคย ศึกษาเรื่องราวนี้มาด้วยไหมครับ
ครับครับก็ก็อ่านนะครับเราอ่านแต่ประวัติแต่เราก็ไม่ได้รู้ว่าจริงเท็จเป็นยังไง
ครับ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นตอนตอนมาตรวจเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะดูกันผมก็จะคุยกับพี่นิพัฒน์ว่าเอ้ย
อืม
ดูด้วยเครื่องเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์ปกติตัวเดิมเนี่ยนะครับ
อืม
เราอาจจะหาลำบากเพราะว่าบางทีมันมีแต่น้อย
อืม อืม
ก็คุยไว้ผมก็บอกผมดูแล้วเนี่ยผมซีเรียสตัวเดียวเลยผมต้องเจอประหลอด
อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นเป็น key สำคัญที่จะต้องที่จะต้องมี
อืมอืมอืม
แล้วถือว่าประหลอดที่เรียกมาถือเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์ในอดีตนะครับ พระธุดงค์ นะครับส่วนใหญ่เนี่ย จะเรียกประหลอดเป็น
อืม
แล้วก็มีวิธีฆ่าพิษประหลอดแล้วก็พกติดตัว
อืม อืม
เวลาเพราะอะไรครับเวลาไปเจอไข้ป่า
อืม
ก็เอาประหลอดที่เป็นก้อนประหลอดเป็นก้อนด้วยนะนะครับละลายน้ำนะครับแล้วก็ดื่มอันนี้ผมพูดเนี่ยก็คือ
อืม อืม อืม
เป็นวิชา ส่วนบุคคลเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับไม่ได้พูดให้ท่านไปทำตามนะครับเพราะว่าประหลอดมีอันตรายนะครับย้ำหมดนะประหลอดมีอันตราย
อืมอืม ครับ
แต่นี้พูดตามสิ่งที่เจอมีผมมีโอกาสเจอพระปฏิบัติ
อืม
นะอย่างน้อยเนี่ยพระอาจารย์หลวงพ่อสมพรเนี่ยที่เจอนั่นนั่นก็ได้เล่าเรื่องนี้มานะครับ
อืม
หรือบางทีพระป่า ไปในป่าเนี่ยเป็นป่าช้าเนี่ยก็คือจะมีไอประหลอด
อื
ช่วงกลางคืน
ม
มีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นบางทีไอประหลอดเข้าตัวพระธุดงค์มาเรื่อยๆเนี่ยก็เป็นอันตราย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็มีพกประหลอดเนี่ย เอาไว้ฆ่าพิษประหลอดอีกทีหนึ่งนี่ก็ส่วนหนึ่ง
อื ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของวิชาประหลอดเนี่ยเป็นของคู่กับพระป่า ของประเทศไทย
อืม
นะครับมีการถ่ายทอดกันมาซึ่งปัจจุบันเนี่ย จะสาบสูญไปแล้วหรือจะถ่ายทอดหมดทุกองค์ที่เรียนหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ผมตอบไม่ได้
อืม อืม อืม
แต่ถามพระที่มีเนี่ยก็มีโอกาสนะครับ
อืม อืมอืม
อันนี้ก่อนก่อนไปชมพระถามพี่นิพัฒน์นิดนึง พกพระเมฆสิทธิ์เนี่ยมีเจอประสบการณ์อะไรบ้างไหมครับ
ก็ โดยส่วนตัวก็นับนับถือศาสนาพุทธนะครับแล้วก็มีความที่ชื่นชอบแล้วก็ชอบแล้วก็ฟังผู้หลักผู้ใหญ่เขาบอกว่าพระเนื้อเมฆสิทธิ์เนี่ยคือจะพลิกร้ายกลายเป็นดีให้ก็ก็เป็นความเชื่อส่วนตัว
ครับ
ถามว่าได้ตรงนั้นไหมผมก็คิดว่าผมก็ได้ดีได้ดีมาทุกวันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นองค์ท่านด้วยครับ
ครับนะครับก็ต้องบอกว่าแร่ที่หาได้เยอะในบ้านเราเนี่ยนะครับซึ่งในอดีตเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นทองแดง
อือฮึ
นะครับพระที่เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์เนี่ยเวลาเราดูเนี่ยปกติสีจะออกทองเหลือง
อืม
อ่าพูดง่ายๆนะถ้าดูไม่ขาดก็จะบอกทองเหลืองแต่ว่าโอเคละก็จะมีส่วนผสมอย่างอื่นอยู่แต่ความพิเศษอย่างที่บอกอะสนิมเขียวของทองแดงเนี่ยไม่ขึ้น
อืม
แต่กลับกลายยิ่งใช้เนี่ยรู้สึกก็คือจะสีออกเขียวเงาวาวเป็นปีกแมงทับอันนั้นคือเขาเรียกว่าเป็นค่าออกไซด์ออกซิเดชันนะของทองแดง
อืม
แต่ด้วยวิธีการเนี่ยทำให้แบบไม่เป็นกลับกันนะครับเราไปเอาเหรียญสิบทุกวันนี้ก็ได้
อืม
นะครับเหรียญสิบเนี่ยเราอันนี้เราดูอันนี้เขาเรียกว่าเป็นนวัตกรรมเก่าใหม่เอาวางไว้ในห้องน้ำสักพักหนึ่งเนี่ย
อืม
จะเกิดสนิมเขียวขึ้นมา
อืม
อ่านะครับในเหรียญที่เหรียญที่เป็นทองเหลืองนี่แหละเกิดขึ้นแต่กลับกันเนี่ยในผ้าที่เป็นเมฆสิทธิ์เนี่ยเราไม่เจอ
อืม
อันนี้ผมเปรียบเทียบฟังนะครับ ถ้าเราเอาอะไรก็ตามที่เป็นทองเหลืองเนี่ยครับวางไว้ห้องน้ำเนี่ยแหละตรงไหนก็ได้นะครับที่อยู่บริเวณที่มีความชื้นนะครับหรือหรือชั้นวางของที่อยู่ในห้องน้ำเนี่ยสักพักหนึ่งเนี่ยจะเกิดสนิมเขียวขึ้นเพราะสนิมสีเขียวนั่นแหละก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นออกไซด์หรือเป็นสนิมของทองแดง
อืม
อันนี้ว่ากันตามธาตุแต่พอเป็นเมฆสิทธิ์ปุ๊บเนี่ย
อืม
ใช้จะโดนเหงื่ออะไรก็ตามเขียวจะเขียวเงา
อืม อืม
เป็นเขียวแมงทับนะครับ
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นความเขาเรียกว่าเป็นเป็นวิทยาศาสตร์ทางโลหะ
อืม
แต่ว่ากระบวนการส่วนผสมของเมฆสิทธิ์เนี่ยนะครับทำให้บริเวณทำให้สนิมเขียวเนี่ยไม่เกิดนะครับ
อืมอืมอืม
โอเคครับอันนั้นเดี๋ยวเราไปชมพระด้วยกันนะครับอันนี้นะครับทั้งสามองค์นี้ของพี่นิพัฒน์ยังไงบ้างครับ
ครับทั้งสามองค์นี้ก็คือมีผู้ใหญ่ท่านให้มานะครับก็จะมีนางกวัก
ครับ
แล้วก็จะมีปางซ่อนหาและอีกองค์หนึ่งก็จะเป็นอ่าน่าจะเป็นปกโพนะฮะ
ใช่ใช่ครับ
ปกโพครับตรงนี้เป็นปกโพฮะ
นี่เลยครับนี่
ครับเป็นปกโพครับ
นี่มาให้ดูเนื้อนะครับ
ครับ
โดยทั่วไปเนี่ยเราก็จะดูเหมือนทองเหลืองนี่แหละแต่ว่าจะมีแกมเขียวนิดนึงเนี่ยเวลาดูนะครับจะเห็นนี่นะครับนี่นะครับก็คืออันนี้มีได้มีได้มีได้ใส่ได้ได้
ไม่ได้ยังไม่ได้ใส่
ยังเลยใช่ไหมครับ
ครับเอาไว้บูชาอย่างเดียวไว้แช่น้ำทำน้ำมนต์
แต่แต่มีการแช่น้ำด้วยแต่ว่าสนิมไม่ขึ้น
แช่น้ำ ไม่ขึ้น
เห็นไหมฮะไม่มีสนิมเขียวขึ้นนะครับ
ไม่แช่น้ำ
เวลาเวลาเราดูเนี่ยเราจะเห็นลักษณะเขียวๆหน่อยแต่ถ้าแช่อีกเนี่ยผมว่าจะเขียวขึ้น
โอ้ครับ
อ่าจะเขียวขึ้นนะจะเขียวแมงทับเลยนะครับอย่างที่เขาพูดกันนะครับเกิดนี่ก็คือคุณสมบัตินะครับเนี่ยเราจะเห็นได้นะครับ
ครับ
แช่ทั้งสามองค์เลยไหมฮะ
แช่องค์องค์กลางเป็นหลักครับ
องค์กลางนะองค์นี้ก็เขียวเห็นไหมเนี่ย
ครับ ครับ
อันนี้คือลักษณะ คุณสมบัตินะครับของลักษณะของเมฆสิทธิ์นะครับเพียงแต่ว่า หนึ่ง สิ่งที่จะเป็นปีกแมงทับจะมากจะน้อยเนี่ยอันนี้อยู่ที่ กระบวนการตั้งต้นด้วย
อืมครับ
นะครับแล้วก็การใช้ด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็ลักษณะของการเกิดออกไซด์ด้วยเพราะเนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่าที่อย่างที่บอกก็คือแช่ทำน้ำมนต์
ครับแช่ทำน้ำมนต์ครับ
นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นสนิมเขียวขึ้นนะครับอันนี้คือแต่ก็เขียวนะ
อืมครับ ครับผม
ถ้าดูดีๆเราจะรู้ว่าความต่างระหว่างเนื้อทองเหลืองเนี่ย กับเนื้อที่เป็นเมฆสิทธิ์ก็คือจะเขียวแต่ถ้าทองเหลืองปุ๊บ สนิมจะขึ้นเลย
อื
นะครับเพราะฉะนั้นจะมีพระหลายชุด
ม
ที่ บางทีอ่ะเรียกว่าเป็นพระสนิมเขียวอ่ะ เคยเห็นไหมฮะ บางพระใหม่ๆบางบางวัดที่ทำบางทีเอาไปแช่น้ำมนต์ปุ๊บแล้วก็คือสนิมเขียวขึ้นนั่นก็หมายความว่าเป็นทองเหลือง
อืม อืม ทองเหลืองนะฮะอื
นะครับอ่าแล้วก็กระบวนการเนี่ยก็
ม
ก็อาจจะคนละวิธีการกับการทำเมฆสิทธิ์นะครับ
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราจะลองตรวจดูนะครับด้วยเครื่องนะครับ Load Analyzer นะครับ ว่าในนี้เนี่ยนะครับเราพบ ธาตุอะไรบ้างนะครับ จะมีตัวหลักๆอย่างที่บอกนะครับก็คือทองแดงสังกะสีเงินแล้วก็ประหลอดนะครับ อันนี้คือว่าตาม เนื้อหาหลักก่อนนะครับ ในส่วนของ พระเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ ด้านล่างนี้เราจะเป็นค่าพลังงานนะครับให้เห็นนะครับ นะครับเดี๋ยวดูด้านหลังนิดนึงนะครับเดี๋ยวดูด้านหลังนิดนึงนะครับ เพราะหลักๆนะครับจริงๆเนี่ยเวลาดูเนี่ยนะครับ จะมีเขาเรียกว่ามีธาตุ สำคัญที่ต้องมี กับมีธาตุ ที่ใช้ในการสร้างนะครับประกอบอะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวดูไปด้วยกันอันนี้ดูหน้าหลังนะครับอ่ะคราวนี้เราดูธาตุที่เป็นคีย์ก่อนนะครับแล้วค่อยดูตัวหลักนะครับ อ่าตัวที่จะเป็นตัวหลักเหล็กเนี่ยเรามีเจออยู่เท่านี้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้าสอง นะครับแต่ตัวหลักที่มีอันนี้คือ copper นะครับคือทองแดงนะครับอยู่ที่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าสังกะสีอันนี้ต้องมีนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าสี่ อันนี้ว่าด้วยตามเนื้อหาตำรานะครับเงินนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหก นะครับคราวนี้ เปอร์เซ็นต์ที่มากขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับอ่า ภาษาอังกฤษเราอาจจะ ดูไม่คุ้นแต่ภาษาไทยอาจจะเข้าใจนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ นี่นะครับ แอนติโมนีนะครับตัวนี้คือที่นี่คือพลวงนะครับเนี่ยนะครับ
อืม ชัวร์เลย
อ่านะครับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าก็คือมีโลหะอันนี้พวงเป็นลักษณะสีอะไรครับก็จะออกเป็นสี เงินวาวแล้วก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ จะช่วยนะครับทำให้เรื่องของออกไซด์เนี่ย ของทองแดงเนี่ยนะครับออกเป็นตัวของ สีเขียวนะครับโดยที่ไม่ได้เป็น สนิมนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับที่เราเจอนะครับก็คืออาร์เซนิกนะครับปกติในกลุ่มโลหะโบราณนะครับเก่าๆเนี่ยนะครับเราก็จะเจอกลุ่มที่เป็นสารหนูอยู่นะครับ แล้วก็ พวกนี้นะครับ ก็จะเป็นองค์ประกอบอย่างที่บอกครับว่าสูตรนะครับโดยสูตรหลักเนี่ย เราจะต้องเจอนะครับก็คือผมเจอพี่นิพัฒน์แรกๆก็บอกว่าโอเคยังไงตัวหลักเนี่ยมันจะต้องมีก่อนตอนนี้ ในตัวหลักเนี้ยมันจะขาดอยู่ตัวหนึ่งก็คือตัวเรื่องของปลอด อ่านนี้แยกนะครับสูตรหลักของเมฆสิทธิ์นะครับจะประกอบด้วยนะครับมีนะครับ ทองแดง copper นะครับ zinc สังกะสีนะครับแล้วก็เงินนะครับแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งคือปลอด แต่ว่าตัวที่เป็นตัวที่ใช้หลักๆนะครับที่ทำให้เกิดเนื้อเนี่ยนะก็จะมีหนึ่ง copper นะครับคือทองแดง กับตัวหนึ่งครับ แอนติโมนีนะครับก็คือตัวของพลวงที่เรารู้จักนะครับอันนี้ก็จะคือคือสองตัวนี้จะมีหลักๆอยู่เยอะเพราะฉะนั้นตัวออกซิเดชันที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้ไม่เกิดเป็นสนิมเขียวนะครับอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูอีกค่าหนึ่งครับที่เราต้องหาเจอคือปลอดพูดง่ายๆถ้า เราหาปลอดไม่ได้นะครับซึ่งมันมีแต่อาจจะมีอยู่ไม่เยอะอย่างที่บอก มันก็จะไม่ครบสูตรของเมฆสิทธิ์นะครับอ่าอันนี้คือสิ่งที่จะต้องมี อ่านะครับคือเมื่อกี้เนี่ยหลักๆเนี่ยนะครับมันจะมีที่เราเจอเนี่ย นอกเหนือจากนั้นคือเราเจอตะกั่วอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวคราวนี้เรามาดูในค่าที่ละเอียดนะครับเพื่อเราต้องการหาปลอดนะครับ เพราะยังไงก็ตามเนี่ยโดย โดยตำราที่ว่าแล้วกันนะครับมันจะต้องมี นะครับซึ่งค่าเนี่ยอาจจะมีน้อยมากเพราะเนี่ยในระบบที่เราตรวจลักษณะของการปนเปื้อนเนี่ยเราตรวจเป็นระดับ พี พี เอ็ม เนี่ยนะครับเราก็จะเจออันนั้นก็คือ นั่นการตรวจเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นอยู่สองระดับด้วยกันนะครับ ในการตรวจที่ละเอียดนะครับเราก็จะพบตรงนี้นะครับก็คือ นี่นะครับ mercury นี่คือปลอด ฉะนั้นก็เท่ากับว่าพระองค์นี้นะครับ โดยสูตรปกติเลยเนี่ยของ เมฆสิทธิ์เนี่ยนะครับก็ถือว่าพบพบนะครับอย่างที่บอกครับว่าโลหะที่ใช้ก็ส่วนหนึ่งแต่โลหะที่ประกอบให้ถูกพิธีแล้วกันนะครับก็คือทองแดงนะครับสังกะสีเงินแล้วก็ปลอด ส่วนตะกั่วเนี่ยเราก็มีพบซึ่งค่าทั้งหมดนี้นะครับ มันจะเป็นค่าที่เราสามารถเก็บเป็น หลักเอาไว้ได้ว่าต้องเจออะไรยังไงบ้างเดี๋ยวลองอีกอีกจุดหนึ่งก็ได้ครับนะครับเพื่อให้ดูนะครับว่าเจออะไรบ้างนะครับ คือเนี้ยต้องมาหาให้เจอนะครับอย่างที่บอกถ้าเรา เราลงค่าตรวจละเอียดแล้วเนี่ยเจาะเพื่อหาประหลอดนะครับถ้าไม่เจอ ไม่เจอก็เรียกว่าไม่ถูกพิธีต้องใช้คำนี้นะครับ อ่าเพราะว่ายังไงก็ต้องมีแล้วเราถือว่า ประหลอดเนี่ยเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์ซึ่ง อันนี้บอกได้เลยว่า ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเป็นพระ หรือจะปลอมหรือยุคใหม่มาในส่วนรายละเอียดพวกนี้ก็จะไม่มี หรือถ้ามีนะครับสัดส่วนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเพราะเนี่ยไอการเจาะหารายละเอียดเนี่ยตรงนี้คือสำคัญ เพราะฉะนั้น ถ้าเขาจะทำตะกั่วมาถ้าเราตรวจในจุดที่เราต้องการเจาะรายละเอียดมันก็จะมีค่ามากกว่านี้อันนี้ให้เห็นว่าไม่ว่าจะเปลี่ยนจุดอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับตัวที่เป็นตัวหลักๆเนี่ยค่าที่มันมีเยอะมันจะไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับ ส่วนตัวที่มันมีน้อยประหลอดมันมีน้อยมันก็จะมีอยู่ประมาณนึงนะครับนี่ก็ยังเจอ บริเวณใบหน้านะครับอ่าดูที่อื่นนะครับของผิว ว่าเราเจอประหลอดนะครับในเกือบทุกจุดขององค์พระนะครับ แต่อย่างที่บอกว่าประหลอดที่อยู่ในนี้ต้องเป็นประหลอดที่เขาฆ่าพิษมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการที่พระจะมาทำพิธีเนี่ยนะครับ แต่ว่าถือว่ามีปริมาณที่น้อยเพราะว่าในการผสมอะไรนะจะมีการ ไล่ไอประหลอดไปพอสมควรนะครับ
ไล่ออก
นี่นะครับก็จะมีอยู่ นั้นในองค์พระนะครับในจุดที่ละเอียดจริงๆเนี่ยที่มีสัดส่วนผสมเนี่ยจะมีตะกั่วกับมีประหลอดอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งนี้นะครับอ่าผมให้ดูแล้วนี่ครับ mercury นะครับก็คือ ประหลอดนะครับ นะครับตรงนี้ โอเคนะครับอันนี้ก็คือ จุดที่เราเจอครับในส่วนของ นะครับเนื้อเมฆสิทธิ์คราวนี้องค์อื่นขออนุญาตดูที่ ที่ประหลอดเลยแล้วกันนะครับตรงนี้ที่เป็นนางกวักแล้วกันนะครับ นะครับโอเคนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกครับว่าเป็นจุดที่เราใช้ดูนะครับในส่วนของ พระที่เป็นเมฆสิทธิ์ มันถามว่าการ อิงตามตำราเนี่ยมันก็เป็นจุดที่ ช่วยหานะครับและประเด็นก็คือ พี พี เอ็ม นี่คือหนึ่งในล้านอยู่แล้วครับนั้นเล็กน้อยมากเลยแต่ก็เจอ นะครับแต่ก็เจอ เนี่ยนะครับนี่ก็มีอยู่เหมือนกันนะครับมีอยู่น้อยมากเลยยี่สิบเอ็ด พี พี เอ็ม ก็คือ หนึ่งในล้านส่วนทั้งหมดเนี่ยเจออยู่เท่านี้แต่ก็เจอนะครับ อ่าก็จะต้องมี ต้องมีประหลอดอยู่นะครับก็ถือว่าเป็น กระบวนการในการสร้างนะครับเดี๋ยวดูด้านหลังบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่จริงๆแล้วอย่างที่บอกนะครับไม่ได้มีแค่ประหลอดนะครับ สารอื่นเนี่ยนะครับที่เจอเนี่ยพวกนี้จะเป็นคีย์สำคัญที่ใช้ในการหานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องบอกว่าการที่เราใช้เครื่องที่เป็นระดับโลดเนี่ยมันไม่ได้เจอแค่จุดที่เราจะหานั้นบางทีตัวอื่นที่มาด้วยกันเนี่ยแล้วเราเจอเนี่ย เราก็จะพบว่า อย่างโบรไมด์เนี่ยนะครับในเนื้อเมฆสิทธิ์เนี่ยเราก็พบด้วย เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกพอมันละเอียดปุ๊บเนี่ย คนจะปลอมจะปลอมลำบากแล้วและยิ่งของที่พิเศษที่สุดคือไอการหาที่เป็น พี พี เอ็ม ครับแปลว่าเราต้องเจอพวกนี้อยู่ในระดับเปอร์เซ็นต์ที่เป็นหนึ่งในล้าน เพราะฉะนั้นถ้าเขาใส่มามากขึ้นนิดเดียวเนี่ยนะครับมันก็จะเจอประหลอดแบบสูงไปเลยอันนี้ยากนะครับ แล้วเพราะอะไรเพราะว่าการทำพระเหรียญเนี่ย เขาไม่ได้หลอมมาทีละองค์เดียว เพราะฉะนั้นเวลาทำมาเนี่ยสัดส่วนพวกนี้ค่อนข้างจะมีแล้วค่อนข้างจะค่อนข้างจะนิ่ง นะครับ นะฮะเนี่ยเราก็เจอนะครับเนี่ยเราก็เจอ mercury นะประหลอดเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มเหล่านี้ครับเวลาเราไปเจอพระที่ถูกสร้าง อยู่ในชุดเดียวกันเนี่ยเราไปอย่างขององค์วัดอนงเนี่ยก็จะต้องเจอลักษณะเดียวกัน
อืม อืม
นะครับ แล้วค่าถ้าเป็นพระกลุ่มเดียวกันเนี่ยค่าก็จะไม่ได้ถึงขนาดต่างกันมากนะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวขอขออีกองค์หนึ่งแล้วกันนะครับให้มาดูตรงนี้นะครับว่า นะครับเนี่ยก็คือสิ่งที่เราเจอในเมฆสิทธิ์นะครับ ด้านหลังเลยนะครับ ยิ่งอะไรก็ตามที่มียิ่งน้อยๆเนี่ยยิ่งเป็นคีย์สำคัญ นะครับ จุดที่เราเจอเนี่ยเราเจอตัวที่น้อยๆนะครับที่ต้องมีอย่างเช่นที่บอกสังกะสีเงินเนี่ยขาดไม่ได้นะครับ ตัวของประหลอดเนี่ยขาดไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งน้อยแล้วเจอเนี่ยยิ่งดี เพราะถ้าแปลกปลอมมาแล้วค่ามันกระโดดไปเลยนะครับอันนี้เรารู้เลยว่าปลอม
อืม อืม
เหมือนกับสแกนรู้ค่าแล้วเฮ้ยเรารู้แล้วต้องมีนี่นี่นี่เอาไปทำมานะครับ แล้วเนี่ยอันนี้เราก็เจอ หนึ่งร้อยห้า พี พี เอ็ม คือหนึ่งร้อยห้าส่วนล้านอีกทีหนึ่ง นะครับ พอส่วนล้านปุ๊บหมายความว่ามันจะต้องมีเท่าไหร่ศูนย์ข้างหน้าเอาอีกสามตัว จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งศูนย์ห้า อีกทีหนึ่ง นะครับ อันนี้แหละคือคือจุดที่เรา พัฒนาเครื่องโรดมาเนี่ยเพื่อหาความต่างในจุดที่มันละเอียดจริงๆ เมื่อหลายคนจะบอกว่าเอ้ยถ้าอย่างเงี้ย อาจารย์ก็ปลอมได้เลยเอามาสแกนให้ดู แต่ว่าไม่ได้เพราะอย่างที่บอกครับเนี่ยเราเลือกหาตัวที่เป็นหนึ่งในล้านเอาไม่กี่ตัวเนี่ยที่เราคิดว่าหายากนะครับ แล้วค่ามันน้อยมากเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้แหละก็จะเป็นจุดสำคัญนะครับที่ทำให้เจอ นะครับอ่าอันนี้ก็ จุดนี้ก็เจอสามร้อยหกสิบเจ็ด พี พี เอ็ม แต่ว่าถ้าเราเอาเอาศูนย์ข้างหน้าใส่ค่าพวกนี้มันแทบจะ ไม่มีผลเลยเพราะมันจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สามหกเจ็ด นะครับเล็กน้อยนะครับก็ถือว่า นะครับอันนี้ พี่พัฒน์ดูแล้ว สบายใจ
สบายใจมากเลยครับ
สบายใจนะครับสบายใจนะครับ
ครับครับ
ทุกค่าเพราะว่าอย่างที่บอกครับค่าที่ต้องมีในเกณฑ์เราต้องหาให้เจอจากนั้นเนี่ย คือเขาเรียกว่าพระถูกพิธีมีอะไรเป็นองค์ประกอบหลักเหมือนกันที่บอกอ่าพระสมเด็จต้องเจอพระซุ้มกองทางเพชรจะมากจะน้อยก็ต้องเจอ
อืม
นะครับอันนี้คือแต่โอเคส่วนประกอบหลักของพระคืออะไรคือปูนเปลือกหอยอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกัน
อืม
อ่าส่วนประกอบหลักที่มีในนี้ก็คือมีทองแดงนะครับอ่ามีพวงนะอันนี้คือส่วนประกอบหลักแต่ว่า
ทองแดงอืม
องค์ประกอบที่จะทำให้พระเนี่ยเป็นเมฆสิทธิ์ ที่ขาดไม่ได้คือสังกะสีเงินก็ต้องเจอจะน้อยก็ต้องเจอ
อืม อืม
ปลอดจะน้อยก็ต้องเจอนะครับอันนี้ก็คือคือหลักที่ทำให้องค์ประกอบของพระเนี่ยถูกพิธี
อืม อืม
อ่านะครับถูกธาตุของเขานะครับโอเคครับ
อืม
นะครับอันนี้ก็ได้ดูกับพี่นิพัฒน์ไปแล้วนะครับก็คือโอเคหนึ่ง มีส่วนผสมหลัก
ครับ
นะครับก็คือส่วนผสมหลักก็คือทองแดงกับพวงนะแอนติโมนีนะชื่อภาษาอังกฤษอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับ
กับสองตัวที่พิเศษเลยคือตัวที่ ค่านี้มันต้องมีในในคำว่าเมฆสิทธิ์เนี่ยที่บอกสังกะสีเงินแต่ไม่ไม่ได้มีเยอะ
อืม อืม อืม
นะครับเพราะเนี่ย ประหลอดด้วย
ตลอด
นะครับเพราะเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าถ้าจะปลอมมาเนี่ย เขาจะใส่ได้น้อยขนาดนั้นไหม
อ่าครับ
คือเพิ่มขึ้นมาแค่นิดเดียวนะครับมันจะเยอะเลยเพราะว่าสิ่งที่เราตรวจเจอเนี่ยเราเราตรวจเป็นลักษณะของค่าหนึ่งในล้าน
ใช่ อืม
โดยเฉพาะประหลอดด้วยนะครับ
ใช่ใช่
อันนี้ก็ถือว่า เป็นจุด หนึ่งที่เป็นข้อสังเกตที่สำคัญนะครับที่
อืม ครับ
ที่เราจะเทียบกับการปลอมเนี่ย ได้นะพระใหม่เนี่ยดูรู้เลยนะครับแล้วก็อย่างตัวของอาร์เซนิกที่เป็นสารหนูที่เจอเขาจะมีสัดส่วนไม่มากนะครับที่เจอ
อืมอืมใช่ครับ
อันเหล่านี้นั่นเป็นองค์ประกอบสำคัญของของพระเนื้อโลหะ
อืม
นะครับเดี๋ยวยังไม่นับของการชั่ง density นะครับที่จะเก็บเอาไว้ด้วยนะครับทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเป็น รายละเอียดที่ พิเศษนะครับที่เวลาเราเราเข้ามาใช้ lab เนี่ยโดยเฉพาะตอนนี้นะครับเรา เราพัฒนาไปอยู่ในส่วนของเครื่องที่เป็น load analyzer นะครับซึ่ง มันจะเป็นความพิเศษที่มันเจาะไปในแต่ละค่าในแต่ละรายละเอียด
อืม
เพื่อหาจุดสำคัญจริงๆนะครับอันนี้นะครับคือพัฒนา ขึ้นมาจากเครื่องปกติทั่วไปแล้วนะครับ
ครับผมครับ
วันนี้ของพี่นิพัฒน์โอเค
ครับผมครับ ก็ต้องขอบคุณ ในหลายๆส่วนนะครับที่จะมาเหมือนกับเราได้มาใช้วิทยาศาสตร์จริงๆ เราไม่ได้มาเห็นจริงๆว่า
ครับ
อันนี้นะมันมีส่วนผสมอะไรทำอะไรมันชัดเจนเราไม่ต้องจินตนาการ
ครับ ครับ
ครับก็ต้องขอบคุณทาง เอส ดี Scan และอาจารย์โจ๊กครับที่ให้ความกระจ่าง ขอบคุณมากครับ
นะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับมีโอกาสนะครับถ้าเกิดเจอพระในลักษณะเดียวกันนะครับก็อาจจะติดต่อพี่นิพัฒน์นะให้ดูกันด้วยกันนะครับที่เป็นกลุ่มเมฆสิทธิ์ถ้าเจอกันอีกนะครับของที่อื่นนะครับ
<laughs> ครับผม ครับ
โอเคครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ